ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Archii Channel คลิปนี้ค่ะพี่ชีจะมาสอนมือใหม่นะคะ ในการใส่เพลงใน TikTok นะคะ ซึ่งปี 2022 นี้นะคะ TikTok เขาได้อัปเดตเวอร์ชันแบบเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะ เอาจริงๆนะคะ TikTok เนี่ยอัปเดตเวอร์ชันบ่อยมากๆเลย แทบจะแบบทุก 5 วัน 7 วันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ค่ะใครที่เริ่มต้นเล่น TikTok แบบใหม่ซิงๆเลยนะคะ เราจะมาชมกันว่าวิธีการใส่เพลงใน TikTok เนี่ยใส่ยังไงได้บ้างนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ให้ทุกคนเปิดแอป TikTok ของตัวเองออกมานะคะ ก็ทุกคนจะมี ID อยู่แล้วใช่ไหม วิธีการใส่เพลงนะคะ ก็อันดับแรกเลยนะคะ ก็กดสร้างก่อนนะคะ กดสร้างคลิปนะคะ หลังจากนั้นเราก็มากดที่กล้องก่อนนะคะ วิธีการอัดคลิปเราต้องกดที่กล้องนะคะ แล้วเราก็เลือกเวลาก่อนว่าจะ 15 นาที 60 วิหรือว่า 3 นาทีนะคะ ก็หลักๆพี่ชีจะใช้ 60 วินาทีแบบกันมันเสียนะคะ ถ้า 15 วิมันจะแบบระยะสั้นไป 60 วิเราก็กดอัดไปก่อนนะคะ ก็จะอัดอะไรก็ได้ สมมุติเราจะพูดอะไรก็ได้นะคะ ก็กดอัดไปก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดเช็คถูกค่ะ
ก็จะอัดอะไรก็ได้
ด้านบนนะคะจะมีคำว่าเพิ่มเสียงนะคะ กดเพิ่มเสียงค่ะ ตรงนี้นะคะคำว่าแนะนำเนี่ยก็จะเป็นเพลงที่ทาง TikTok นะคะ แนะนำนะคะ และที่อยากจะให้ทุกคนนะสังเกตนะคะ ก็คือเวลาที่อยู่ด้านล่างชื่อเพลงนะคะ ด้านล่างจะเป็นเวลานะที่เขียนว่า 1.28 เนี่ยนะคะ เป็นเพลงที่มีความยาว 1 นาที 28 วินาที ซึ่งความยาวของเพลงนะคะ มันมีผลนะคะต่อการใส่ในคลิปนะคะ สมมติเราทำคลิปอะยาวประมาณ 30 วิ แต่เราอะดันไปเลือกเพลงที่มันสั้นกว่า 30 วิ เพราะฉะนั้นคลิปมันจะจบก่อน แล้วคลิปมันจะกร่อยนะคะ <laughs> อันนี้ค่ะเราก็สามารถมาเลือกเพลงตรงนี้ได้ ในช่องเพลงแนะนำของ TikTok นะคะ แต่ถ้ามันยังไม่มีเพลงที่เราอยากได้นะคะ มากดที่รูปแว่นขยายนะคะ กดมาปุ๊บเนี่ยก็จะมีเพลงแนะนำนะคะ เป็นเพลงภาษาไทยมีเพิ่มขึ้นมาแล้ว หลังจากนั้นก็จะมีเป็น playlist เลยนะคะ เราสามารถไปเลือกเอาตามนี้ได้ เป็นแบบเพลง challenge นะคะ นี่ก็จะเป็นเพลงนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยนะคะ จะมีเพลงเยอะแยะไปหมดเลย เพลงดังๆเนี่ยเขาก็จะเอามาใส่ไว้ตรงนี้ เช่นเพลงเอาปากกามาวงอย่างนี้นะคะ หรือถ้าเรามีชื่อเพลงในใจนะคะ เราก็มา search หาตรงนี้ได้เลย สมมุติชื่อเพลงของสิงโตนำโชค เราไม่รู้ชื่อเพลงอะไรก็โดดโดดดีดงอะไรเงี้ย คือเพลงมันร้องแบบดีโดดีดงมันเต้นแบบตรงตรงโทษลงทงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เราก็นึกไม่ออกว่าชื่อเพลงชื่ออะไร เราก็พิมพ์ว่าโดดดีดง มันก็มีขึ้นมานะ กดไปเลย ก็จะมีเพลงของสิงโตนำโชคนะคะ ขึ้นมาให้เราเลือกเยอะแยะไปหมดเลยจริงๆชื่อเพลงชื่อ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บอนะคะเนี่ยเราก็สามารถเลือกเพลงได้อย่าง คลิปแรกอย่างเพลงแรกนะคะก็มีความยาวแค่29วิเท่านั้นเอง เดี๋ยวลองมาฟังกันนะคะ อย่างอันเนี้ยเข้าท่อนฮุกมาเลย อันนี้ก็คล้ายๆกับเอาพวก intro เอาท่อนฮุกอะไรมานะคะก็เราก็สามารถมาเลือกเอาได้ถ้าเราจะใช้เพลงไหนก็กดเอาเลยนี่ ก็ไปกดที่เพลงนั้นนะคะแล้วก็กดเช็คถูกนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าเพลงเนี่ยมันทับเสียงเราไปหมดเลยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะคะจะแก้ตรงไหนได้บ้างมาแก้ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวขอเปิดเพลงไปด้วยนะคะ เราไปแตะที่เพลงเมื่อกี้ แล้วก็กดที่ระดับเสียงนะคะ เสียงต้นฉบับคือเสียงเราที่อยู่ในคลิปนะคะกดไป 200% เลยค่ะ เสียงเพลงยังดังอยู่ใช่ไหมคะ สัก 10% กำลังดีนะคะแต่บางเพลงอ่ะก็ใช้แค่ประมาณ 3% 4% เท่านั้นเองเนี่ยค่ะก็สามารถเลื่อนเอาเสียงเพลงนะคะให้มันเบาให้มันดังอย่างนี้ได้นะคะอย่าลืมไปปรับตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะอันนี้เราก็ได้1คลิปแล้วนะคะวิธีการใส่เพลงใน TikTok นะคะหรือวิธีง่ายๆนะคะในการหาเพลงใน TikTok ค่ะ หรือวิธีง่ายๆนะคะในการหาเพลงมาใส่ในคลิปใน TikTok นะคะก็ง่ายมากเลยมากดที่ค้นพบนะคะในช่องนี้นะคะก็จะมีช่องให้เรา search ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะ search หาคลิปนะคะ search หาพวกแฮชแท็ก search หาเพลงหรือว่า search หา user นะคะตรงนี้ search หาได้หมดเลยสมมุติเราจะเอาเพลงอย่าง เพลงสักเพลงหนึ่งเนาะ ชุดโกโกวา search เลยนะคะเนี่ยค่ะมันจะมีให้เลือกนะว่าจะเอาที่เป็นยอดนิยมยอดนิยมก็คืออาจจะมีคนใช้แฮชแท็กนี้เยอะนะคะหรือว่าอาจจะเขียนแคปชั่นด้วยคำนี้อะไรอย่างนี้นะคะมีเยอะก็จะอยู่ในยอดนิยมส่วนผู้ใช้นะคะก็จะเป็นชื่อผู้ใช้ที่ชื่อชุดโกโกวาแล้วมันมีคนใช้ชื่อชุดโกโกวาด้วยทุกคนเยอะมาก วิดีโอนะคะเสียงเราต้องการเสียงนะคะมากดที่เสียงเนี่ยค่ะก็จะมีเสียงให้เราใช้เยอะแยะไปหมดเลยสมมุติเราจะใช้เสียงนี้
พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
สมมุติเราอยากใช้เพลงนี้นะคะก็กดมาเลยค่ะ แล้วก็กดคำว่าใช้เสียงนี้เลยอันนี้ในกรณีที่เรารู้จักชื่อเพลงหรือว่าอยากจะ search หาเพลงเอาเองเลยนะคะก็กดใช้เสียงนี้ หลังจากนั้นเราก็อัดคลิปตามปกติเลยอย่างที่พี่ชีบอกมาเรื่อง60วิก่อนนะ แล้วเราก็กดอัดคลิปนะคะแต่ตอนนี้เสียงเพลงมันจะดังพร้อมๆกันกับเสียงเรา
โกโกวาที่
ในกรณีนี้เอาไว้สำหรับเต้น เนี่ยทุกคนเห็นไหม
โกโกวา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่
ในกรณีนี้นะคะมันจะไม่ติดเสียงเราเข้าไปนะคะถ้าบางคนน่ะสงสัยว่าแบบเฮ้ยทำไมทำวิธีนี้อ่ะแล้วทำไมใส่เพลงแล้วไม่มีเสียงเราก็เป็นเพราะว่ามันเป็นเหมือนลักษณะของ TikTok นะคะก็คือฟังก์ชันเนี้ยเขาจะให้เอาไว้แบบว่าเปิดเพลงใส่เฉยๆแล้วก็มันจะไม่มีเสียงเราเพราะฉะนั้นนะคะถ้าอยากจะใส่เพลงประกอบคลิปนะคะให้ใช้วิธีแรกแต่ถ้าใครอยากจะเอาเพลงมาเต้นนะคะให้ใช้วิธีที่2นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ชีก็มาฝากกันเพียงเท่านี้หวังว่ามือใหม่หัดเล่น TikTok นะคะจะเข้าใจนะคะแล้วก็น่าจะนำไปต่อยอดได้นะคะสำหรับคลิปนี้พี่ชีก็มาฝากเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าพี่ชีจะเอาอะไรมาสอนมือใหม่นั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ชีหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บาย